เอ้ย บักแอปเปิล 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 แอปเปิล แอปเปิล บักแอปเปิล บักแอปเปิล บักแอปเปิล
ห่วย มึงเอิ้นกูเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บ่มีหยังดอก เอิ้นมึงซื่อๆ ล่ะจ้า
โอ้ บักห่าขัวมึงเอ้ย มึงอึดแนวเฮ็ดแล้วบ่บักส้ม
บักแอปเปิล
หยัง
เป็นจั่งใดแน่มื้อนี้
แล้วมึงเห็นกูเป็นจั่งใดล่ะบักส้ม ฮะ
แอปเปิล
เป็นหยังอีก
กูเห็นหน้ามึงแล้วกูอยากแดกลาบอะ
พ่อมึงพาเอาแอปเปิลไปแดกกับลาบดิบักส้ม ฮะ
บักแอปเปิล
หยัง
บักแอปเปิล
หยัง
มึงเบิ่ง
โอ้ เฮ็ดหยังอะ มึงอึดแนวเฮ็ดแล้วบ่ เซาเถาะ กูบอกให้เซา กูบอกให้เซาบักห่าขัวมึง มึงสิแบมแบมแบมหาแม่มึงบ่ฮะ เฮ้ย เมื่อย เฮ้ย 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 เมื่อย เมื่อย
บักแอปเปิล
แม่นหยังอีก
มีด
เว้ย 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 ซอยกูแน่ ซอยกูแน่ บักส้ม
ว้าว บักส้ม เบา เบา
ซอยกู
เบา เจ็บบ่หมอ
หามึงเอ้ย มึงหาผัวบ่
เฮ้ย เป็นตาย้านอีหลี แม่นบ่หมอ
กูบักห่า